อีนางครอบคนคนคนในครอบครัวอีนางนะ สิออกอีหยังสิเฮ็ดอีหยังแบบ ผ่อนเอาดาวเอายากพี่น้องคะ เพราะว่าหยังมีแต่คนมีประวัติ อีนางนี่ก็เคยมีประวัติเรื่องรถมอไซค์ สมัยยังอยู่กับผัวเก่าอะนะ ผัวคนไทยนะ ตอนนั้นอีนางออกซูโม่เอ็ก ราคามันก็ขึ้นถึงแสนเนาะ ช่วงที่มันกำลังดังๆอะ ซูโม่เอ็ก เป็นรถมอไซค์คันแรกที่นางออก สิเล่าให้ฟัง ตอนนั้นน่ะผัวติดคุก อืมผัวติดคุกแล้วบัดทีนี้อีนางก็เฮ็ดงาน เฮ็ดงาน แล้วก็ณตอนนั้นเฮาทุกอ่าอีนางก็อยากแบบว่าสร้างเนื้อสร้างตัวเนาะพี่น้องเนาะ คือณตอนนั้นน่ะคือฮักผัวแฮงพี่น้องเอ้ยฮักผัวคนไทยอะนะ ฮักผัวแฮงแบบว่าเออมึงติดคุกบ่เป็นหยังกูสิรอว่าซั่นพี่น้อง กูสิรอก็พยายามเฮ็ดงานพยายามเก็บเงินแล้วก็นึกอยากจะสร้าง สร้างเนื้อสร้างตัวเวลาผัวออกมา ออกมาจากคุกเห็นว่าเฮาเออสร้างเนื้อสร้างตัวรอเขาเขาเขาคงจะดีใจและฮักเฮาพี่น้องความคิดปัญญาอ่อนน่ะพี่น้องเอ้ย <coughs> ความคิดปัญญาอ่อนนะตอนนั้น คิดว่าเออมันออกมันออกจากคุกมามันคงจะแบบว่า ปรับปรุงตัวเห็นความดีของเฮามันคงจะปรับปรุงตัวอย่างประมาณนี้นะพี่น้องบ่จ้ะ <laughs> บ่เลย อย่าไปคิดแบบนั้นพี่น้องณตอนนั้นอีนางแล่นเฮ็ดงานสองที่นะ เชื่อบ่ว่าชีวิตอีนางน่ะ จนกว่าจะได้ผัวฝรั่งเคยไปเป็นคนใช้เขามานะ คนใช้เขาตามบ้านนี่แหละพี่น้องแต่ว่าอีนางบ่ได้กินอยู่ที่นั่นณตอนนั้นอีนางอยู่กับพ่อผัวแม่ผัว อยู่บ้านก็บ่ไกลกันดอกค่ะกับแบบว่าไปเช้าเย็นกลับประมาณนี้ที่ทำงานนะไปเป็นคนใช้เขามาแล้วค่ะเนี่ย อืม เฮ็ดงานบ้านให้เขา ทุกอย่าง เลิกงานประมาณ สามโมงสี่โมงนี่แหละจำบ่ได้แล้วอีนางก็ไปต่อร้านอาหารร้านเหล้า บ่แม่นผับบ่แม่นหยังดอกเป็นร้านเหล้านี่แหละก็มีอาหารนั่งกงนั่งกินแบบนั่งชิลๆจังซี้นะพี่น้องพอตกกลางคืนก็ จะมีดนตรีสดมาเล่นแล้วก็เต้นกันเหมือนในผับนั่นแหละแต่ว่าอันนี้เป็นแบบผับเปิดพี่น้อง ตอนคืนไปเฮ็ดงานอยู่นั่นเลิกประมาณ เที่ยงคืนหรือตีหนึ่งนี่แหละเที่ยงคืนเออเพราะว่า ตอนนั้นเขาบังคับให้ร้านปิดเที่ยงคืนคือกันอยู่ อยู่ซอยลาดพร้าวพี่น้องเข้าทางอ่า เขาเอิ้นอิหยังอีนางจำบ่ได้แล้วเข้าทาง อืม เขาเอิ้นอิหยังวะ เขาเขาเขาเอิ้นอิหยังฮึที่ว่าอยู่ตรงข้ามกับอ่าอยู่ตรงข้ามเดอะมอลล์บางกะปินะเขาเอิ้นซอยอิหยังฮึอยู่ตรงข้ามเดอะมอลล์บางกะปินะอีนางจำบ่ได้ แต่อ่าร้านเหล้าที่นางเฮ็ดตอนนั้นมันอยู่ใกล้ๆกับมหาลัย อยู่ในซอยลาดพร้าวนะพี่น้อง เข้าทางลาดพร้าวร้อยหนึ่งก็ได้นะเขาเอิ้นมหาลัยอิหยังฮึอีนางจำบ่ได้ผู้ใดรู้คอมเมนต์มาบอกได้เด้อ เขาเอิ้นมหาลัยอิหยังบ่รู้มหาลัยดังๆราคาแพงๆตรงนั้นน่ะแล้วถัดออกมามันจะเป็นมีร้านเหล้าร้านอาหารนะพี่น้องเอออีนางไปเฮ็ดตรงนั้นแหละตอนนั้นเฮ็ดงานอยู่สองที่ เป็นคนใช้เขานำเฮ็ดงานร้านเหล้านำพี่น้องคิดเบิ่งว่าอีนางแล่นเฮ็ดงาน ออกรถมา ออกรถคันนั้นมาออกออกแบบดาวมาให้หมู่ค้ำให้อะนะ ค่างวดค่าเท่าใดก็บ่สนละคิดว่าเออกูจ่ายได้แน่นอนกูเฮ็ดงานสองที่จ่ายได้ เชื่อบ่ว่าตอนที่ผัวคนไทยติดคุกนะอีนางไปเยี่ยมมันทุกอาทิตย์นะ ไปเยี่ยมมันทุกอาทิตย์แล้วแต่ละอาทิตย์ที่อีนางไปนี่อีนางขับมอเตอร์ไซค์จากบ้านตอนนั้นตอนตอนนั้นอยู่กัน ที่ไหนวะ เดี๋ยวอีนางคิดก่อนอ่าตอนนั้นอยู่แถวอ่าอเวนิว ตอนนั้นอยู่แถวอเวนิว เออตอนนั้นอยู่แถวอเวนิว อีนางขับรถจากอเวนิวอ่ะไปเยี่ยมมันอยู่คลองเปรมพี่น้องคิดบ่คิดเบิ่งว่าระยะทางไกลขนาดนั้นอีนางขับมอไซค์คันใหม่ๆที่อีนางออกรถนะ ขับไปเยี่ยมมันทุกอาทิตย์แล้วแต่แต่ละอาทิตย์นะที่อีนางไปนะอีนางจะต้องมีเงินฝากให้มันนะอีนางจะต้องมีเงินซื้อของเข้าไปฝากมันนะแบบนั้นทุกอาทิตย์แล้วตอนนั้นมันติดอยู่ประมาณปีกว่า ทุกอาทิตย์ที่นางไปคิดเบิ่งบางบางอาทิตย์ไป อ่าสองเทื่อสามเที่ยเพราะว่าอาอาอาทิตย์หนึ่งเขาเปิดให้เยี่ยมอยู่ประมาณ สองครั้งหรือสามครั้งนี่แหละอีนางจำบ่ได้ อีนางจำบ่ได้ อีนางไปเยี่ยมมันตลอดไปเยี่ยมมันตลอดแล้วเชื่อบ่ว่าตั้งแต่ที่มันอยู่มา มีชีวิตอยู่มา จนถึงณตอนนั้นนะ มันติดคุกหลายรอบแล้ว แล้วแต่ละครั้งที่มันติดคุกมันก็มีเมีย พอมันติดคุกปุ๊บเมียก็หนีจากพอติดคุกเมียมันก็หนีจากมีอีนางเนี่ยอีนางคนเดียวเนี่ยที่อยู่รอมันเฮ็ดงานรอมันสร้างเนื้อสร้างตัวรอมันให้มันออกมา ไปเยี่ยมมันทุกอาทิตย์ซื้อของฝากเงินให้มัน เออมีอีนางเนี่ยคนเดียวปานนั้นน่ะก็ยังเปลี่ยนนิสัยและสันดานมันบ่ได้เลยพี่น้องถึงได้ <coughs> นั่นนินทามันหลายมันแซงเอาซ้ำ นั่นล่ะ ถึงได้บอกว่าอย่าไปคิดว่าจะเปลี่ยนนิสัยสันดานผู้ใดได้พี่น้อง มันเปลี่ยนกันบ่ได้เดะต่อให้เราเฮ็ดดีให้ตายส่ำใดน่ะ มันบ่เห็นคุณค่าของเราดอกคันว่าสันดานมันเป็นแนวนั้นสันดานมันบ่มักดี อีหลี อีนางไปเยี่ยมมันทุกอาทิตย์ ออกรถมาแม่นบ่ นางก็เฮ็ดงานอยู่นั่นจนณตอนนั้นน่ะครอบครัวมันย้ายบ้านไปอยู่อีกหม้องหนึ่งไปอยู่แถวมีนบุรีเลยมีนบุรีขึ้นไปอีกอีนางจำบ่ได้คลองสาม คลองสามหรือคลองสองนี่แหละพี่น้องแต่ว่าขับรถออกมาจากซอยก็ ขับรถออกมาถึงถนนใหญ่ฝั่งถนนใหญ่มันจะเป็นมีมีเอ่อแถวแถวมีนมีนบุรีนั่นล่ะ เออแถวแถวนั้นล่ะ อีนางก็ขับรถจากนั้นน่ะไปเยี่ยมมันคลองเปรมทุกอาทิตย์คือกัน จน <coughs> จนอีนางอ่า จนมันออกมานั่นแหละพี่น้องจนมันออกมาแล้วทีนี้ก็บ่มีเงินจ่ายค่างวดรถเพราะว่าอีนางก็เปลี่ยนงานเนาะณตอนนั้นอีนางบ่ค่อยมีความรับผิดชอบในหน้าที่การงานส่ำใดพี่น้องส่วนมากก็จะกินเหล้ามากกว่า <laughs> กินเที่ยวกินเหล้า เมายา อีนางเว้าบ่อายเลยมันเป็นมันเป็นประสบการณ์ที่ผ่านมาแล้วผู้ใดที่บ่เห็นด้วยก็ขอโทษขออภัยมันเป็นประสบการณ์ที่ผ่านมาแล้วหลายปีนะตอนนี้อีนางคือเลิกเบิดทุกอย่างเปลี่ยนเป็นคนใหม่แล้วเนาะค่ะเนาะถ้าอีนางบ่เลิก สิ่งพวกนั้นพ่อใหญ่ก็คงสิบ่เอาอีนางเนาะค่ะเนาะอีนางเลิกมาเบิดแล้วเด้อค่ะเด้อมันเป็นเรื่องเล่าที่อดีตที่เคยผ่านมาเนาะค่ะเนาะชีวิตอีนางบ่ได้สวยหรูบ่ได้สวยหรูบ่ได้เป็นคนดีอีนางบอกเลยอีนางบ่ได้เป็นคนดีอีนางเป็นคนบ่ดีมาก่อนก่อนที่จะมาถึงทุกมื้อนี้เนาะค่ะเนาะแต่ว่าอีนางก็คิดได้ปรับปรุงตัวได้และเปลี่ยนตัวใหม่ขอให้พี่ๆน้องๆ เอฟ ซี พี่ป้าน้าอาให้อากาศอีนางเด้อค่ะเด้อค่ะว่าอีนางเว้าความหลังให้ไปค่ะว่าผู้ใดบ่มักผู้ใดบ่เห็นด้วยจังซี่ก็ ก็อย่าเอามาอ่า อย่าเอามาการันตีว่า <coughs> ว่าอีนางจะกลับไปเป็นคือเก่าเนาะค่ะเนาะมันมันผ่านมาแล้ว อืมตอนนั้นก็ กินเหล้าเมายานี่แหละพี่น้องก็ขาดอ่าบ่ได้ส่งค่างวดรถจน ชีวิตพลิกผันไปอยู่สุรินทร์กับผัวเนี่ยล่ะกับผัวคนนั้นน่ะคนเก่าน่ะไปอยู่สุรินทร์ก็เอามอไซค์ไปนำเอามอไซค์ไปนำจนอีนางอ่า เลิกกับมันจากสุรินทร์ก็เดินทางเข้าพัทยาเลยรถมอไซค์ก็อยู่นำมันนั่นล่ะรถมอไซค์อยู่สุรินทร์นำมัน มันก็ได้เมียใหม่พาเมียใหม่ไปอยู่นะก็ไปใส่รถอีนางก็บ่ว่า อีนางก็บ่ว่าก็ใส่ไปก็เออยกให้เพราะว่าณตอนนั้นอีนางก็บ่ได้จ่ายค่างวดรถแล้วจังซี่นะ รถสิมายึดอีหยังก็แล้วแต่อีหยังประมาณนี้นั่นก็เลยไปอยู่พัทยา จนมาฮู้อีกทีนึงว่ามันเอารถไปขาย <laughs> มันเอารถไปขายในราคาจักพันห้าพันนี่ล่ะ ห้าพัน อืมมันเอารถไปขาย แล้วทีนี้นางก็ติดแบล็คลิสต์ตั้งแต่นั้นมา ไปออกอิหยังก็บ่ได้เฮ็ดอิหยังก็บ่ได้พี่น้องเฮ็ดอิหยังบ่ได้เขาบ่ให้เขาบ่ให้เขาบ่ให้ชีวิตอีนางอีนางก็เลยคิดว่าโอ้ยชีวิตนี้กูคงสิ สร้างเนื้อสร้างตัวคงสิบ่ได้อิหยังแล้วนะเพราะว่าแบ็คแบ็คแบล็คลิสต์นี่มันมีระยะกำหนดอยู่สองปีมั้งคันว่าเลยสองปีไปประวัติของเขาก็จะถูกลบอหย่างประมาณนี้นะแต่ว่าณช่วงนั้นก็คือยังติดแบล็คลิสต์เฮ็ดหยังบ่ได้เลยพี่น้องทอย น้อยใจกับชีวิตเจ้าของจะซื้อเงินสดหรือว่าเอาดาวน์แพงเอาก็บ่มีเงินจังซี่นะ เอ่อคนเฮามันก็อยากสร้างเนื้อสร้างตัวเนาะพี่น้องคะคนเฮาก็อยากสร้างเนื้อสร้างตัวอีนางบ่มีบ้านเป็นของเจ้าของบ่มีรถเป็นของเจ้าของจังซี่นะ พอมาอีนางพอมาเจอพ่อใหญ่ พ่อใหญ่เพิ่นก็เห็นว่าอีนางนี่เฮ็ดงานตลอด เฮ็ดงานตลอด โดยที่บ่ได้เฮ็ดบ่ได้แค่เฮ็ดงานบ้านอย่างเดียวก็เฮ็ดงานอย่างอื่นนำจังซี้นะงานแมคโดนัลด์งานขายข้าวข้าวมันไก่ข้าวขาหมูขายก๋วยเตี๋ยวน่ะก็เฮ็ดไปพี่น้องเฮ็ดตลอดบ่ได้หยุด เนาะค่ะเนาะแล้วก็บ่ได้ขอเงินพ่อใหญ่ตรงนี้นำจน มื้อหนึ่งเลารู้เลารู้ว่าอีนางนี่เฮ็ดงาน หาเงินส่งค่างวดรถนำ ส่งค่างวดรถแต่รถบ่ได้อยู่กับอีนางจั่งซี้นะพี่น้อง <coughs> ณตอนนั้นอีนางก็ ติดต่อไปกับทางกรุงศรีเพราะว่าอีนางผ่อนจ่ายกับกรุงศรีเนาะพี่น้อง กรุงศรีออโต้นั่นแหละพี่น้องคะอีนางก็ผ่อนจ่ายกับกรุงศรีก็ติดต่อกับเขาว่าเออขอผ่อนผันขอลด ต้นลดดอกอะไรประมาณนี้นะ อีนางก็ผ่อนจ่ายมา <coughs> ณตอนนั้นอีนางก็ได้มีมีความคิดว่าเออโอเคเฮากลับมาผ่อนจ่ายค่างวดรถ แต่ว่าเฮาบ่เฮาบ่มีรถมันก็บ่มีกำลังใจเนาะเฮาก็อยากได้รถกลับคืนมาก็ติดต่อไปทางญาติมันอยู่สุรินทร์เขาบอกว่ามันเอารถไปขายแล้ว แต่ว่าเขาเอ่อ เขาเอ่อ <coughs> เอ่อ ไปเอารถคืนมาให้แล้วโดยจ่ายโดยการจ่ายเงินจ่ายเงินให้เขาไปแปดพันมันเอาไปขายห้าพันแต่ว่า มันเขาเอาดอกสามพันจังซี้นะก็ไปถ่ายคืนมาแปดพันเห็นเขาว่านะอีนางก็เออเออโอเคโอเคอีนางก็ผ่อนจ่ายให้เขาไป ผ่อนจ่ายให้เขาไปแปดพันแล้วก็ให้น้องสาวขับรถกระบะ <coughs> กับแฟนมานะไปจากโคราชไปสุรินทร์เพื่อที่จะไปเอารถกลับมารถกลับมาก็สภาพบ่ดีเลยแหละพี่น้อง เดี๋ยวพังเดี๋ยวพังเดี๋ยวพัง บ่ดีเลยแต่ก็ยังแบบว่าพอขับได้นะ อืม เย็นไปแล้ว ก็ยังพอขับได้ ไม่ได้เอารถมาก็อีนางก็ผ่อนจ่ายไป แล้วพ่อใหญ่เพิ่นฮู้อืมพ่อใหญ่เพิ่นฮู้ แล้วพ่อใหญ่เพิ่นก็ ถามเขาดูว่าคันว่าสิ เออพ่อใหญ่เพิ่นให้ถามดอก แต่ว่าอ่าทางกรุงศรีเขาบอกมาเขายื่นข้อเสนอมาว่า ถ้าเกิดว่ามีเงินจ่ายให้เขาห้าหมื่นน่ะ ห้าหมื่นก็คือจ่ายจบเลยบ่ต้องผ่อนจ่ายอีกแต่ถ้าเกิดว่าอีนางผ่อนจ่ายมันก็จะอยู่ที่ประมาณแปดเก้าหมื่นประมาณนี้แปดเก้าหมื่นการผ่อนจ่ายไปเรื่อยๆจนกว่าจะเบิดนั่นนะ แต่ว่ามันแปดเก้าหมื่นแต่ถ้าเกิดว่าอีนางจ่ายให้เขาเนี่ยห้าหมื่นห้าหมื่นบาทนะ จ่ายเขาที่เดียวก็คือหนีนางก็คือหมดบ่มีแล้ว อีนางก็เลยไปคุยกับพ่อใหญ่ โน่นนี่นั่นไปปรึกษานะอีนางบ่ได้ขอเงินเขาดอกไปปรึกษาก็ไปบอกเขาเขาถามเขาเขาเห็นอีนาง จ่ายค่างวดรถแล้วรถไปไสจังซี่นะ เอออีนางอีนางก็ถ่ายรูปให้เราเบิ่งว่าเออรถมอไซค์อยู่บ้านนะนู่นนี่นั่นรถมอไซค์อยู่บ้าน อืมพ่อใหญ่เพิ่นก็คิดอยู่สักพักหนึ่งแหละคิดอยู่สักพักหนึ่งที่แล้วก็บอกว่าเราจ่ายให้อีนางก็โอ้ยดีใจ ดีใจได้จ่ายแค่ห้าหมื่นอีนางก็เลยบอกว่าอีนางก็บ่ได้ต้องการที่จะเอาเงินเขาอย่างเดียวดอกพี่น้องอีนางก็เลยบอกว่าถ้างั้นเธอเอ่อเธอจ่ายให้ฉันก่อนห้าหมื่นแล้วเดี๋ยวห้าหมื่นเนี่ยฉันจะผ่อนจ่ายเงินคืนเธอทีหลังเด้อว่าซั่นอืมอีนางอีนางนี่ตั้งอีนางตั้งใจที่จะคืนเงินให้พ่อใหญ่เพราะว่ามันเป็นมันเป็นความรับผิดชอบของอีนาง มันเป็นสิ่งที่อีนางก่อมาก่อนที่จะมาอยู่มาเจอพ่อใหญ่จังซี้นะแล้วพ่อใหญ่เพิ่นมีมีน้ำใจใจดีเพื่อที่จะโปะให้อีนางจ่ายแค่ห้าหมื่นบ่ต้องไปจ่ายบ่ต้องไปผ่อนจ่ายถึงแปดเก้าหมื่นประมาณนี้นะเพิ่นก็ให้อีนางมาเงินมาห้าหมื่นแล้วก็ไปจ่ายเราไปนำเด้พี่น้องเราไปนำเด้ไปไปตรงธนาคารกรุงศรีแหละ ไปตรงธนาคารกรุงศรีจ่ายเงินเสร็จสรรพเรียบร้อยในธนาคารเลย เออพ่อพ่อใหญ่เลาเป็นคนรอบคอบอยู่ เพิ่นย้านอีนางหลอกหลอกเอาเงินเลานั่นนะเพิ่นก็ไปนำก็ไปเห็นว่าอีนางจ่ายเงินอีหลีนะ นู่นนี่นั่น เสร็จเรียบร้อย แล้วก็ประวัติอีนางก็กลับมาดีคือเก่า <laughs> กลับมาดีก็ยังออกบ่ได้ดอก ออกอิหยังบ่ได้เพราะว่าตอนนั้นก็ใกล้ที่จะมาอยู่นอร์เวย์แล้วเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็นั่นล่ะพี่น้องค่ะพ่อใหญ่เพิ่นก็เคยปลดหนี้ให้อีนางอยู่ให้อีนางรถทุกมื้อนี้ก็อยู่กับน้องสาวจ้ะรถซูโม่เอ็กอะนะอยู่กับน้องสาวแต่มันก็ มันเก่าแล้ว แล้วก็ซ่อมหลายรอบแล้วพี่น้อง ออกรถมาบ่ค่อยได้ขี่ดอกเจ้าของนะไปอยู่กับคนอื่นเบิด <laughs> ถามว่าตอนนี้ถ้าอีนางสิออกสิผ่อนสิดาวน์ได้บ่ก็ได้อยู่ได้ ได้เลยแหละเพราะว่า อีนางบ่มีประวัติอิหยังแล้ว แต่ว่าอีนางก็อยู่ไทยเนาะเอ้ยอยู่เมืองนอกเนาะบ่ได้กลับบ้านบ่ได้กลับไทย อืม อืม ปลาหมึกก็เด้งดีมากเลยพี่น้อง ชีวิตอีนางตอนอยู่กรุงเทพนะ แต่อีนางถือว่าอีนางโชคดีนะ อีนางโชคดีที่ชีวิตที่เหลวแหลกมันเป็นระยะเวลาแค่สั้นๆ มันเป็นระยะเวลาแค่สั้นๆ ประมาณสิบแปด สิบเก้า สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด นี่เริ่มเปลี่ยนแปลงละประมาณสี่ปี เริ่มเปลี่ยนแปลงละ <coughs> ยี่สิบเอ็ด เริ่มเปลี่ยนแปลง ยี่สิบสอง เริ่มดีขึ้น แต่ก็บ่ได้ถึงกับดีหยังหลายอะนะ ก็อยู่กับที่อยู่อยู่กับที่อยู่กับบ้านผัวแม่ผัวเก่านั่นน่ะเฮ็ดงานปกติ อยู่กรุงเทพอยู่แถวมีนบุรี พอเข้าเริ่มพอเริ่มเข้ายี่สิบสาม ย้ายไปอยู่สุรินทร์ ไปกับผัวเก่าหั้นแหละผัวคนไทยล่ะ ไปอยู่กับญาติมันอยู่สุรินทร์เขาเปิดโรงงานโรงงานถุงถุงกระสอบรีไซเคิล ยี่สิบสาม จนอายุยี่สิบสามเดือนตุลา มันซัวคักหลายถิ่มแม่งโลด คนนี้ยังซัวคักซัวแหน่พี่น้องเอ้ย ซัวคักหลาย ซัวคักหลายปรับปรุงตัวบ่เคยได้จักเทื่อแฮ่งซัวคักกว่าเก่า นางก็เลยถิ่มมัน ตั้งแต่เดือนตุลาเดือนตุลาสองพันสิบหก เดือนตุลาสองพันสิบหกตอนนั้นอีนางก็อายุยี่สิบสามปี อีนางตัดสินใจเดินทางเข้าพัทยา นั่นคือจุดเปลี่ยนขั้นยิ่งใหญ่ในชีวิตคันว่าทันณตอนนั้นอีนางบ่ตัดสินใจ เดินทางเข้าพัทยาณตอนนั้นทุกมื้อนี้อีนางก็คงอยู่จุดเดิมแหละ อยู่จุดเดิมเพราะสมัยตะกี้นี่อีนางเป็นคนที่บ่ค่อยกล้าตัดสินใจอีหยังบ่ค่อยกล้าเฮ็ดบ่ค่อยกล้าตัดสินใจอีหยังหนีมันหลายรอบแล้ว เลิกกับมันหลายรอบแล้วผัวคนเก่าอะนะเลิกกับมันหลายรอบเลยสุดท้ายก็กลับมาหามันคือเก่า อีนางถึงได้บอกว่าอีนางเชื่อเรื่องเวรกรรมเด้พี่น้องอีนางเชื่อว่าอีนางยังบ่เบิดเวรเบิดกรรมกับมัน ต่อให้มันเฮ็ดซ้ำใดต่อให้มันตีซ้ำใดเฮ็ดซ้ำใดเฮ็ดซัวซะเฮ็ดซัวซ้ำใด หนีมันซ้ำใดอีนางก็กลับไปหามันอีกคือเก่า บางทีอีนางก็กลับไปเองบางทีมันก็ไปตามจังซี้นะ แต่ณช่วงนั้นระยะที่เลวแหละช่วงนั้นมันเป็นระยะสั้นๆ อีนางฟื้นตัวได้เร็ว ถือว่าอีนางฟื้นตัวได้เร็วอยู่ มันเป็นเหมือนแบบว่าเด็กใจแตกชั่ววูบนะพี่น้อง <laughs> เด็กใจแตกชั่ววูบนะพี่น้องเข้าใจบ่ โอ้นะช่วงนั้นนะทิ้งน้องตอนนั้นอีนางก็เลี้ยงน้องเนาะสองคนน้องผู้ชายกับผู้หญิงยังเรียนอยู่ น้องผู้ชายเรียนอยู่ประมาณมสองหรือมสามนี่แหละมสอง น้องผู้หญิงอยู่ประมาณป สี่ห้าหกประมาณนี้ ยังจำบ่ได้ พูดไปอยู่กับน้องดอกน้องพากันนอนในห้องสองคนสองคนพี่น้องมันน่ะนะ นางพุ่นแหล่ไปหาผู้ชายพี่น้องเอ้ย ถึงได้บอกอีนางเลี้ยงน้องแบบบุฟเฟ่ต์จ้ะ หากินเอาเอง <laughs> พอมานึกย้อนกลับก็ค้ำเนาะพี่น้องค่ะแต่นางก็ขอโทษน้องตลอดนะ ทุกมื้อนี้ ขอโทษน้องตลอดที่ปล่อย ปล่อยปละละเลยเคยปล่อยแบบ ให้อดๆอยากๆนะนะ ทุกมื้อนี้ก็เลยแบบว่า อยากจะไถ่โทษให้เขาอะนะแต่ว่าน้องชายเดี๋ยวบ่ห่วงแล้ว น้องชายเขาเอาตัวรอดได้เขาใหญ่แล้วนะตอนนี้เอาประมาณยี่สิบสี่ยี่สิบห้านี่แหละ เขาใหญ่แล้วเขาเอาตัวรอดได้เขามีครอบครัวแล้วจ้ะจะห่วงก็แต่น้องสาวนี่แหละ อย่าให้เล่านะตอนนั้นแล้วเล่าแล้วสิให้ <laughs> ความซัวเจ้าของพี่น้อง อืม นึกว่าสิกินบ่เบิด เบิดอยู่ตัวนี้ ฝนมันทันตกดอกแดงนั่นจ้ะ ออกไปเก็บผลไม้ โอ้ยมื้อนี้วันหยุดมีแนวเฮ็ดหลายอย่างอยู่พี่น้องเอ้ย นายจะเก็บผลไม้นายจะทำความสะอาดบ้าน หาว่าอีนางนี่ผ่านมาเนี่ยใช้ชีวิตคุ้มอีหลีเด้อพี่น้อง ผ่านมาเบิดทุกครบทุกรสชาติแล้ว คุ้มอยู่ นี่คือสาเหตุว่า เป็นอย่างอีนางคือบอกว่าอีนางออกออกจากบ้านออกจากโคราชน่ะนะ แต่น้อยแล้วก็บ่ได้กลับหวนไปอีกเลยจน จนอีนางได้ผัวฝรั่งกลับบ้านไปช่วงนั้นน่ะ ช่วงที่อีนางไปอยู่รอ เอ่อช่วงโควิดนั่นแหละที่อีนางกลับบ้านไปอยู่แล้วก็ไปเฮ็ดวีซ่าขึ้นมาเนี่ย เพราะว่าอีนางเฮ็ดตัวบ่ดี อีนางฮู้ตัวอยู่ อีนางเฮ็ดตัวบ่ดีสมัยอยู่กรุงเทพนะอีนางก็เลยบ่กลับบ้านบ่หวนกลับ แต่ณตอนนั้นที่อีนางกลับบ้านช่วงโควิด มีแต่คนถามไปอยู่ไสมาไปเฮ็ดหยังมา ไปเฮ็ดหยังมาคือได้ผัวฝรั่งอีนางก็บอกเลยอีนางไปเฮ็ดงานบาร์อยู่พัทยา บ่โกหกบ่ตอแหลพูดตรงๆเลย อืมก็ถามมา ไปอยู่ไสมาคือได้ผัวฝรั่ง เป็นงานบาร์อยู่พัทยา จบ บ่เคยตอแหล พูดตรงๆเขาสิมักบ่มักก็เรื่องของเขาเพราะอีนางคิดว่าชีวิตที่ผ่านมามันก็ มันก็มันก็สุดๆแล้วนะคันว่าผู้ใดสิว่าหยังอีกก็คงสิบ่เป็นหยังอะนะพี่น้องค่ะอืม ผู้ใดสิว่าบ่ดีอิหยังก็ช่าง ยังบอกเลยไปเฮ็ดงานบาร์อยู่พัทยาก็เลยได้ผัวฝรั่ง บางคนถาม มีผัวจักคนแล้ว นี่บอกเลยหาคน มีผัวมาหาคนหรอก พ่อใหญ่นี่คนสุดท้าย อิ่มจ้ะ เนาะค่ะเนาะพี่น้องอีนางบ่ได้อวดดีอวดเก่งดอกแต่ว่าความจริงก็คือความจริงบ่รู้ว่ามันสิโกหกไปเฮ็ดหยังเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าชีวิตคนเฮามันเกิดมาก็บ่คือกันอยู่แล้วพี่น้องผู้ใดสิเดินเดินเอ่อดำเนินการจั่งใดใช้ชีวิตจั่งใดมันก็ ขึ้นอยู่ที่คนคนนั้น ดีบ่ดีคนคนนั้นเขาก็ได้รับผลไปจั่งซี้นะพี่น้อง แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่นางอยากจะ อ่าพูดให้ฟังก็คือบางทีน่ะเด็กวัยรุ่นอยู่บ้านเนาะตามบ้านนอกเราเนาะ เด็กผู้หญิงที่กำลังจะแตกสาวจั่งซี้นะพี่น้องมันก็ต้องมีวัยของเขาช่วงของเขาจั่งซี้นะพี่น้องอีนางบ่ได้บอกให้ทุกคนนี่ต้องยอมรับหรือสนับสนุน แต่ว่าเราเราบอกได้เตือนได้แต่ก็อย่าไปอิหยังกับเขามากมาย คำว่าอย่าไปอิหยังกับเขามากมายก็คืออย่าไปซ้ำเติมเขาจั่งซี้นะพี่น้องถ้าเกิดว่า อีนางนี่เคยผ่านมา ช่วงชีวิตวัยรุ่นเนาะ ขึ้นมหนึ่งพอขึ้นมหนึ่งจบมหนึ่งจะขึ้นมสองนี่เริ่มแล้วพี่น้องหมอยกำลังขึ้น <laughs> หมอยกำลังขึ้นมันก็เริ่มคันแต่เป็นธรรมดาพี่น้องค่ะอยู่ในกลุ่มหมู่ ไปออกจากโรงเรียนประถมไปอยู่โรงเรียนมัธยมมันก็โรงเรียนใหญ่กว่าคนเยอะกว่าหลากหลายรูปแบบ พอขึ้นมสองนี่ เป็นทุกคนแหละพี่น้องเออเป็นทุกคนน่ะแหละพอขึ้นมสองนี่เริ่มมีแฟน เริ่มมีแฟนเริ่มติดหมู่เริ่มติดผู้ชายถ้าเกิดว่าเฮายิ่งไปด่าเขาไปว่าเขาเขาจะยิ่งไปกันใหญ่เพราะเขาบ่ฟัง มันอยู่ในช่วง หัวเลี้ยวหัวต่อมันอยู่ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่ออีนางนี่เคยผ่านมา อยู่มสองตอนนั้น เอ่อชีวิตครอบครัวอีนางเริ่มเปลี่ยนแหละพี่น้องค่ะเริ่มล่มละลายอ่ะใช้คำว่าเริ่มล่มละลายแม่เริ่มพาอีนางกับน้องหอบกันไปขึ้นขึ้นไปอยู่กรุงเทพไปตายเอาดาบหน้าเพราะว่า อยู่ไปก็เป็นหนี้เป็นสินพี่น้องค่ะอยู่บ่ได้ บ่มีเงินบ่มีงานนะคะเนาะเป็นหนี้เป็นสินเขา ไปแต่อีนางก็เลือกที่จะกลับมาเลือกที่จะถิ้มแม่ถิ้มน้องอยู่กรุงเทพเพื่อที่จะกลับมาเรียนต่ออยู่ อยู่บ้านอยู่วังน้ำเขียวหั่นล่ะพี่น้อง อีนางบ่ได้ตั้งใจเรียนนะ ที่กลับมานี่บ่ได้คิดบ่ได้คิดแค่เรื่องเรียนนะติดหมู่พี่น้องค่ะอยากกลับมาอยู่กับหมู่อยากกลับมาเล่นกับหมู่พี่น้อง บ่อยากไปอยู่กรุงเทพกับแม่จั่งซี้นะ พอกลับมาแล้วคือคืออ่าครอบครัวอีนางณตอนนั้นก็บ่มีผู้ใดมีอีนางมีลุงอีนางที่สติบ่ค่อยจะดีแต่ว่าก็ ช่วยเหลือเจ้าของได้ทุกอย่างรู้เรื่องทุกอย่างอะนะแล้วก็ตาตาก็เฮ็ดงานไปๆมาๆ อีนางก็อยู่บ้านผู้หญิงก็เท่ากับว่าอยู่บ้านคนเดียวแหละพี่น้องก็มีผู้ชายแวะเวียนมาหาแหน่จั่งซี้นะแต่ก็บ่ได้มีอิหยังกันนะสาบานให้ตายณตอนนั้นอีนางยังบ่ทันได้เปิดซิง บ่มีอิหยังกันเลยพี่น้องคะ นั่นล่ะ แต่ว่าแต่ว่าขี้ปากชาวบ้านมันก็ไปแล้ว ไปทั่วบ้านแล้ว จนณตอนนั้นน่ะกล้าพูดได้เลยว่าณตอนนั้นน่ะหมู่อีนางที่เรียนนำกันมาตั้งแต่อนุบาลเนี่ยเลิกคบอีนางณตอนนั้น ทุกคนเลย ทุกคนอีนางก็รู้โตอยู่นั่นล่ะแต่ก็บ่เข้าใจว่าเอ้าหมู่เป็นอิหยัง ปกติที่ไปโรงเรียนนี่ขึ้นรถรับส่งไปนำกันก็จะพูดคุยสนุกสนานเฮฮาไปไปโรงเรียนก็อยู่ในกลุ่มเดียวกันเฮ็ดหยังก็เฮ็ดนำกันเดินไปก็เฮ็ดนำกัน อยู่นำกันตลอดณตอนณตอนนั้นน่ะอีนางไปก็บ่มีผู้ใดเข้าหาอีนางเลย ต่างคนต่างเมินอีนาง คือเขาจะเลิกคบนั่นล่ะพี่น้องอีนางก็อีนางก็เข้าใจอยู่พ่อแม่เขาคงจะบอกให้เลิกคบอีนางเพราะอีนางเป็นคนบ่ดีอิหยังประมาณนี้นะอือแต่รู้บ่ว่าณตอนนั้นที่นางผ่านมา มันเฮ็ดให้อีนางนี่ได้เรียนรู้ได้เรียนรู้แล้วก็คือรู้คือรู้หมดทุกอย่างกับอ่า คือสามารถที่จะเอาเอาเจ้าของรอดนะเอาคือสามารถที่จะเอาเจ้าของรอด เอ่อคนที่เคยผ่านมาณตรงนั้นเนี่ยคันเราไปซ้ำเติมเขา ไปด่าเขาไปว่าเขาดูถูกเขาเสียเขาก็จะยิ่งไปกันใหญ่พี่น้องคะแล้วอ่าดีบ่ดีเนี่ยคนที่เด็กน้อยที่บ่ดีณตอนนั้นเขาอาจจะประสบความสำเร็จมากกว่าเด็กน้อยที่เชื่อฟังพ่อแม่หรือเป็นเด็กเรียนเจียมเนื้อเจียมตัวตั้งแต่สมัยเรียน เขาอาจจะประสบความสำเร็จกว่าก็ได้พี่น้อง นึกออกบ่นั่นแหละ ลูกหลานผู้ใดอ่า เป็นอิหยังแนวนั้นเราก็คอยแบบว่าคอยเบิ่งห่างๆคอยตักคอยเตือนได้พี่น้องขาเนาะค่ะเนาะถ้าเกิดว่าเราไปว่าเขาไปด่าเขาไปดูถูกเขาจั่งซี้ถ้าเกิดว่ามื้อใดมื้อหนึ่งที่เขาตั้งตัวได้ฟื้นตัวขึ้นมาได้มีเงินมีทองหลายกว่าเจ้าของหลายกว่าลูกหลานเจ้าของเนี่ย เขาก็สิเมินเจ้าของได้คือกันเดะคันว่าเจ้าของตกทุกข์ได้ยากมาขอความช่วยเหลือเขาอะอันนี้มีนะพี่น้อง เพราะว่าอิหยังเพราะว่าคนเรามันก็จำเนาะผู้ใดเคยว่าเราดูถูกเราจั่งซี้นะพี่น้อง คนเรามันก็จำเนาะอืมนั่นล่ะอีนางก็เนาะค่ะอีนางเชื่อว่ามันก็มีกันทุกคนนั่นแหละ พี่น้องค่ะ แต่ถ้า ถ้าเขาอ่าเฮ็ดตัวบ่ดีเร็วเชื่อบ่ว่าคนซุมเนี่ย คนซุมเนี่ย มันจะรู้เท่าทันคนที่จะเข้ามาหาในในวันข้างหน้าดีกว่าคนที่บ่เคยพบเจอเรื่องที่บ่ดีมาจั่งซี้นะพี่น้อง อืมอย่างอีนางเนี่ยอีนางเนี่ย ถามว่าเบิ่งคนออกอยู่เดะผู้ใดที่เข้ามาในรูปแบบไหนนี่อีนางเบิ่งคนออกเด้ออีนางก็สามารถที่จะเอาตัวรอดได้จั่งซี้นะเนาะค่ะเนาะคลิปนี้ก็โดนแล้วพี่น้องกินไปนำเว้าไปนำเว้าถึงความหลังเว้าถึงปีหน้าก็บ่จบพี่น้องค่ะ ชีวิตอีนางมันผ่านมาหลายพี่น้องค่ะผู้ใดอยากรู้ใดอีนางจะมีโอกาสนี่จะมาเล่าให้ฟังเด้อพี่น้องเด้ออีนางเล่าแบบบ่อายเพราะว่ามันเป็นเรื่องเล่าพี่น้องค่ะ มันเป็นเรื่องเล่ามันเป็นเรื่องที่ผ่านมาแล้ว มันเป็นเรื่องที่ผ่านมาแล้วเอามาเล่าเหมือนเอามาเล่าหนังสั้นให้เบิ่งมาเล่านิยายให้ฟังเนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะ พอได้เฮ็ดคลิปไปพลางๆถามว่าอีนางออกมาเล่าเรื่องชีวิตส่วนตัวเจ้าของบ่อายบ่บ่อายจ้ะ พูดเต็มปากเลยบ่อายมันเป็นเรื่องเล่ามันเป็นเรื่องที่ผ่านมาแล้วเนาะค่ะเนาะผู้ใดสิว่าบ่ดีก็ซ่างเพราะว่า ถึงอีนางสิเฮ็ดตัวบ่ดีแต่อีนางก็ผ่านมาในตัวเจ้าของ บ่เคยสร้างความเดือดร้อนให้ผู้ใดเลย เนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้เด้อค่ะเด้อ แล้วไปพ้อกันคลิปใหม่จ้าบ๊ายบาย